สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง การปั้นนะครับ การปั้นไก่หนุ่มนะครับ ไก่ใหม่ อันดับแรกนะครับ เราจับไก่ขึ้นฝูงมานะครับ อันนี้ในส่วนตัวผมนะครับ ผมจะจับไก่ ขึ้นมาชำไว้ประมาณ 7 เดือนนะครับ เอาชำไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ทำอะไรครับ เอาชำไว้เดือนหนึ่งครับ เอามาใส่เล้าชำกรงชำไว้นะครับ เดือนหนึ่งครับ ให้เขาได้อายุสัก 8 เดือนนะครับ พอได้อายุ 8 เดือนนะครับ เราก็เริ่มเอามาเลี้ยง อาบน้ำกาดแดด แล้วก็ออกกำลังกายเบาๆไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปอัดเลยนะครับ แบบปล่อยวิ่งสุ่มสัก 10 นาที บินหลุมสัก 30 แล้วค่อยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่แบบเราบินครั้งเป็นร้อยเสียไก่เลยนะครับ เราต้องค่อยๆนะครับ เอาน้อยๆไล่ขึ้นไปหามากนะครับ แล้วภายช่วงที่เราเลี้ยงทำเนื้อทำตัวตอน 8 เดือนนะครับ ผมเอาไปเตะหน้าเลยนะครับ เตะหน้าคือยังไงคือแบบว่าเราเอาออกไปซ้อมข้างนอกแบบเนี้ย ผมจะไม่ซ้อมเลยนะครับ ผมจะให้ เตะเป้าอยู่ที่บ้านนะครับเตะเป้าเตะไก่นวมครับ เพราะว่าเขายังอ่อนอยู่ครับ8 เดือนนะครับ เราให้เขาเตะเป้าเตะอะไรแบบให้มีกำลังให้เขาแบบ มีจิตใจฮึกเหิมไปก่อนครับ ให้เขาเตะไก่นวมเล่นไปก่อนนะครับ เราก็เลี้ยงวนแมออกกำลังกาย อาบน้ำแล้วก็นวม ทำแบบเบาๆไปก่อนครับอย่าเพิ่งไปหักโหมครับ พอได้สัก 9 เดือนนะครับ เรานวมไป ครบเดือนนะครับ แบบทำเนื้อทำตัวครบเดือนนะครับ พอ 9 เดือนนะครับ เขาก็จะเริ่มแบบ มีความแข็งแล้วครับ แต่ว่าเราก็เอาแต่ว่าตอนเราเอาออกไปซ้อมนะครับ เอาออกไปซ้อมข้างนอก ตอนนี้เอาออกไปซ้อมได้แล้วนะครับ แต่ต้องเอาไป ซ้อมอายุไล่ๆกันนะครับ ถ้าเราไปตีไก่อายุ หรือไก่ลูกถ่ายเสียเลยนะครับ เพราะว่ากระดูกความแข็งอะไรกระดูกมันคนละเบอร์กันครับ เราก็ซ้อมไปเรื่อยๆกันครับ พอเตะครั้งแรกสักอันหนึ่ง แล้วก็พอมารักษาหาย 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์แล้วก็ไปเตะ ไปเรื่อยๆครับเพิ่มไปเราต้องดูด้วยครับว่าเขายืนได้ไหม แปลว่าเรา ลองเตะอันหนึ่งอะถ้าแบบว่ายังไม่ถึงอันประมาณ 10 กว่านาทีเริ่มขาสั่นนั่นคือว่ากำลังเขายังไม่ถึงนะครับ เราก็ต้อง ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ เราก็เลี้ยงเอาไปซ้อมจนกว่าจะแข็งนะครับ เอาไปเตะหน้าแบบออกไปเตะหน้าข้างนอก ให้ได้5อันนะครับ 5อันนี่คือไม่ได้เตะครั้งเดียวนะครับ ให้ได้5อัน คือว่าเราเตะ ครั้งละอัน ละอัน 2อัน แบบ 3อาทิตย์ เตะทีหนึ่งอะไรแบบนี้ครับ ให้ได้5อันนะครับรวมกันแล้วให้ได้5อันนะครับ เราก็เอาออกกันได้นะครับ2อัน3อันได้นะครับ แต่เราต้องตีไก่อายุไล่ๆกันนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับเพื่อนๆ ก็ฝากกด ติดตามฝากกดถูกใจด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ